มีวันหนึ่งผมเดินไปเจอขอนไม้ซึ่งผุเปื่อยนานแล้วล่ะฮะเป็นขอนไม้เก่า นะครับกำลังจะสร้างงานบังเอิญว่ามือกำลังจะไปยกขอนไม้ นิดเดียวครับ ไปเจองูตัวหนึ่ง ผมก็สะดุ้งตื่นเลย นะครับกระโดดออกมาไกลๆแล้วก็ดูตอนแรกนึกว่าเป็นงูกระปะ แต่ว่ามาถามผู้รู้ตอนหลังว่ามันคืองูเห่าไฟ ผมก็ไม่เคยเจองูเห่าที่มันสวยขนาดนี้มาก่อน สีจะเหลืองทองเลยนะครับแล้วก็ลายขาวพาด นั่นคือตัวผู้ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยจะเป็นสีแดงเพลิง ผมเคยเจอแต่งูเห่าตัวสีดำนะครับไม่เคยเจองูเห่าสีสวยขนาดนี้มาก่อนนะครับ มันเหมือนกับว่าธรรมชาติเขา เป็นไกด์นำทางผม ธรรมชาติเขาบอกผม แล้วก็นำทางผมไปสู่บางสิ่งบางอย่างเหมือนกับว่าคุณอย่ามาเสียเวลาเลยกับไอ้ขอนไม้เก่าๆตรงนี้ฉันมีอะไรให้คุณดูมากกว่านี้ ซึ่งน่าจะ เหมาะกับการสร้างงานมากกว่านี้เมื่อผมไปก็เจอผมก็เดินต่อไปอีกสักประมาณ500เมตรไปเจอตอไม้3ตออยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งเพิ่งโดนตัดใหม่ๆน่าจะไม่เกิน1อาทิตย์ ตอหนึ่งเนี่ยเป็นไม้แดงเป็นแล้วก็มันมีโพรงรูร่องรอยแล้วน่าจะโค่นเพื่อที่จะ ล่าสัตว์หรือเอาพวกบางพวกกระรอกหรืออาจจะเป็น แลน นะครับเพราะมันมีโพรงนะครับก็ตัดแล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้น แล้วอีกต้นหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะตัดไว้ก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรก็ไม่ได้แตะต้องอะไร ส่วนอีกต้นหนึ่งคือตัดแล้วมีรอยถากเปลือก ผมรู้โดยสัญชาตญาณเลยว่าน่าจะเป็นต้นพยุง มีอยู่คืนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงไม้ล้มตอน1 ทุ่ม แล้ว3 ทุ่มอีกทีหนึ่งแล้วก็5 ทุ่มอีกทีหนึ่งตามมาด้วยเสียงถากไม้ทั้งวันทั้งคืน เสียงถากไม้นั้นดังมาจากหุบเขาข้างล่าง นะครับเพราะผมอยู่ข้างบน บนหน้าผานะครับเมื่อ ธรรมชาติเนี่ย เสียงมันจะลอยขึ้นข้างบนจะลอยขึ้นที่สูงฉะนั้นคนที่ พูดคุยในหุบเขาหรือทำกิจกรรมอะไรในหุบเขาเนี่ยผมจะได้ยินเพราะผมอยู่หน้าผา ผมก็ได้ยินเสียงคุยกันแล้วก็เสียงถากไม้เสียงไม้ล้มทั้งคืนนะครับตอนเช้าผมก็ตัดสินใจลงไปหุบเขาข้างล่างเป็นครั้งแรกที่ผมลงหุบเขาลึกข้างล่างนะครับซึ่งมันชันมากลำบากมาก ผมลงไปก็เจอ ตอไม้พยุงเพิ่งตัดใหม่ๆ นะครับมีรอยถากเปลือกพร้อม นะใบยังสดเขียวชอุ่มอยู่เลยผมก็ทำงาน จากตอไม้พยุงแล้วก็มีวัวฝูงหนึ่งอยู่แถวๆนั้นนะครับ เวลาผมทำงานเนี่ยมันเหมือนกับว่าผมเอาตัว ถอดวิญญาณแทรกเข้าไปในเนื้องานเลย ผมจะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ กลัวไหมถามว่ากลัวไหมที่ไปยุ่งกับกระบวนการตัดไม้พยุงก็กลัวนะ แต่เมื่อเห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะทำงานแล้วก็เวลาทำงานแล้วผมก็จะลืมความเป็นความตายไปเลย ผมทำงานแล้วก็หลังจากเจอตอไม้ตอนนั้น มันเหมือนกับว่าผม หมกมุ่นอยู่กับการทำงานกับไม้พยุง ต่อแล้วต่อเล่า ที่แล้วที่เล่าเพราะว่าเดินไปไหนมันก็เจอไม้พยุง แล้วก็ถ้าผมได้ยินเสียงถากไม้ข้างล่างผมก็จะลงไปทันที อย่างน้อยๆก็คือไปป่วนไปกวนเขา ไม่ให้เขาทำงานได้สะดวก เพราะธรรมชาติของคนพวกนี้เขาจะขี้อาย คุณจะไม่มีทางเจอเขาได้ง่ายนะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ย ผมเคยออกมานั่งดูเวลาได้ยินเสียงถากไม้ผมเคยออกมานั่งดูแสงไฟ บนฟ้าเนี่ยมีดาวสกาวแสงแน่นอน ในหุบเขาก็มีดาวเหมือนกันแต่ว่าเป็นดาวจากแสงไฟที่เขาจุด เวลากินข้าว ของพวกตัดไม้ คุณจะเหมือนกับดาวฤกษ์เลยครับดาวฤกษ์อยู่ตรงกลางแล้วมีดาวเคราะห์ล้อมรอบ ระยะห่างประมาณสัก500เมตร เพราะว่าจะมีคนดูต้นทางทุกเส้นทางฉะนั้นเข้าหาตัวเขายากมากไม่มีทางเพราะผมดูจากแสงไฟกลางคืนแล้วโอ้โหเขากระจายทั่วเลย นะครับฉะนั้นกระบวนการตัดไม้พยุงไม่ใช่ ตัดเงียบๆเขามาเป็นขบวน แล้วตัดกันอย่างสนุกสนานตัดกันทั้งวันทั้งคืน ส่งเสียงดังด้วย นะครับไม่ใช่ตัดยิ้มยิ้มยิ้มแล้วก็รีบไป นะครับมันเหมือนกับว่าป่าที่นี่โดนสัมปทานหรือไงหรืออย่างไรผมก็ไม่เข้าใจ เราเชื่อไหมครับตลอด3 เดือนที่ผ่านมา ผมไม่เคยเจอ หน้าเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเลย ไม่เคยเจอเลย ทั้งที่ผมนี่ก็เดินเกือบทุกวันนะครับวันหนึ่งอย่างต่ำนี่3 กิโลไปกลับ6 กิโล แต่ไม่เคยเจอเจ้าหน้าที่ นะครับ ผมเดินลงหุบเขาจนผมทนไม่ได้ผมต้องลงไปหุบเขาเองเพื่อที่ไปป่วน แล้วคนพวกนี้เขาก็ จะไม่มีทางเจอเขาได้ง่ายเขาก็จะหลบเขาจะมีคนต้นทางแล้วส่งเสียงส่งสัญญาณ จะร้อง เหมือนกับเสียงหมาจิ้งจอกครับ ว้าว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 หรือไม่ก็ เออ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 ลักษณะนี้เขาจะส่งเสียงกันธรรมชาติของที่นี่นะครับตรงภูเขาเนี่ยจะมี สัญญาณโทรศัพท์มือถือ แต่ว่า เมื่อเดินย้อนกลับมาเนี่ยอย่างตรงที่ผมอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นคลื่นของประเทศเพื่อนบ้านแทรกเข้ามา แต่เมื่อลงในหุบเขาเนี่ย จะไม่มีคลื่นสัญญาณโทรศัพท์ฉะนั้นการใช้โทรศัพท์มือถือนี่จะโทรติดต่อกันไม่ได้ วิธีการสื่อสารของพวกมอดไม้ก็คือ จะใช้วิธีการส่งเสียงดังหรือถ้าอยู่ห่างไกลกันจริงๆเนี่ยเขาก็จะใช้วิธียิงปืน หรือจุดประทัด หรือจุดพลุ นะเพื่อบอกกัน มีวันหนึ่งที่ผมทำงานกับเศษ ไม้ที่โดนถากทิ้งไว้เนี่ย โดย เพิ่งตัดไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์เพราะว่าใบเนี่ยยังเขียวอยู่ นะใบยังไม่ร่วงเลย นะครับผมกำลังทำงานอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงประทัดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม มันเหมือนกับว่าผมทำงานอยู่ท่ามกลางสงครามอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบกลางดงระเบิดเลยเสียงดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ตลอดเวลา นะครับอย่างที่บอกว่าเวลาผมทำงานเนี่ยเหมือนกับว่าผมเอา วิญญาณเอาใจเอาวิญญาณของผมนี่แทรกเข้าไปใน เนื้อไม้ในเนื้องานผมจะลืมความเป็นความตายลืมทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่า มันมี เสียงเสียงหนึ่งที่แน่นมากผมคิดว่าน่าจะเป็นเสียงปืนและ ไม่ไกลจากจุดที่ผมทำงาน2 นัด และจุดนั้นแหละมันทำให้ผม รู้สึกตัวขึ้นแล้วก็ สำนึกว่าเฮ้ย กูถลำลึกเกินไปละกูมาไกลเกินไปละทำเกินหน้าที่ละ มันเสียงนั้นมันห่างจากผมไปไม่น่าจะเกินสัก100 เมตร อยู่บนเนินเขา มันทำให้ผม รู้สึกกลัวว่าเฮ้ย ผมต้องถอยละ ผมต้องขอโทษธรรมชาติละผม ฝืนต่อไปไม่ได้เพราะว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับผม จะมีคนหาศพผมเจอไหม นะครับช่วงหลังเนี่ยผมก็เลยใช้เวลาในการ ตามหาภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์แล้วก็เที่ยวชมสถานที่ นะครับ โดยเฉพาะภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย ที่ปกติมันมีอยู่แล้วใน2แห่ง ผมหาเพิ่ม พบเพิ่มเติมอีกราวรวมทั้งหมดราว7แห่งโดยเฉพาะ2แห่งสุดท้ายที่น่าสนใจมากเป็นภาพลายนิ้วมือเหมือนกับขดก้นหอย
สิ่งหนึ่งที่ภาพเขียนสีบริเวณไหนที่มีภาพเขียนสี อยู่เนี่ย สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นก็คือ ลานข้างล่างนะครับจะมันแล้วก็เป็นสีแดงเหมือนกับเป็นร่องรอยคนมาอยู่อาศัยมานอนจนมันเป็น เลี่ยมเลยนะฮะแล้วก็ออกไปเป็นสีแดงมีคราบอะไรต่างๆนะครับเหมือนกับมีคนมานั่งมาอะไรนอนต่างๆ เป็นเวลานาน
และอีกจุดหนึ่งประมาณสัก9 กิโลเมตรเป็นภาพคน หลายภาพมาเลย ภาพคนทำท่าคล้ายกบเหมือนกับภาพกราฟิกเล็กๆเล็กๆนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์น่าตีความแต่ว่าถึงแม้จะเจอภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ถึงแม้จะ เจอโขดหินประหลาดๆมันก็ไม่มีแรงกระตุ้นให้ผม ไปทำงาน ศิลปะ อย่างอื่น นะครับเพราะว่าเสียงปืน2นัดนั้นเสียงประทัดเสียง ถากไม้มันยังดังก้องหูผมอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งเวลาผมไปหาภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ ผมก็ยังไปเจอไม้พยุงในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะทำงานกับไม้พยุงอีก ครับ ผมรู้สึกห่อเหี่ยวเหลือเกินนะครับแล้วก็ ตอนนี้ ฝนไม่ตกมา2 อาทิตย์แล้ว น้ำที่เคย ไหลก็หยุดไหลน้ำ ที่เคยเป็นสายยาวก็ตอนนี้ก็ขาดห่วงไปแล้วเหลือเฉพาะน้ำในโบกหิน อย่างน้ำที่ผม กำลังอาบอยู่นี่ข้างหลังก็หยุดไหลไปแล้วนะครับ พื้นหญ้าที่เคยเขียวขจีก็ตอนนี้ออกเป็นสีแดงสีส้มหมดแล้วนะครับ ก็คงจะถึงเวลาที่ผมต้องลาจากไปแล้วล่ะแล้วก็วันนี้วันที่30 ตุลาคม ตรงกับวันออกพรรษาผมก็ถือโอกาส ออกพรรษาด้วยนะครับลงจากเขาลูกนี้ นะครับ แล้วก็นำเสียงกระซิบ จากธรรมชาติกลับไปจัดแสดง แล้วก็บอกเล่าให้กับผู้คนสังคมที่สนใจ ผู้ที่รักและหวงแหนในธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้ดูได้ฟัง ส่วนดูแล้วฟังแล้วจะได้ยิน เป็นเสียงอะไรบ้าง นะครับและได้ยินแล้วจะสามารถแก้ไขอะไรได้หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งผมก็ไม่สามารถบอกได้ ผู้ที่มีอำนาจ จะจัดการแก้ไขปัญหาอย่างไร นะครับ จะมีใครยื่นมือเข้ามาช่วยผืนป่าแห่งนี้หรือไม่หรือจะปล่อยให้ไปตามเป็นไปตามยถากรรมอย่างนี้ต่อไป ผมก็ บอกไม่ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมบอกได้ก็คือว่า เสียงกระซิบจากธรรมชาตินั้น ไม่เคยโกหก และธรรมชาติบอกผมว่า ไม่เกิน2 ปีสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้พยุง หมดแน่ๆ แล้วก็อย่าคิดว่าไม้พยุงหมดแล้ว ทุกอย่างจะจบ ไม่จบเพราะว่าตอนนี้ เครือข่ายมอดไม้มันเป็นเครือข่ายนานาชาติโยงใยครบวงจรหมดแล้วมันมี connection ของมันแล้ว นะครับมี ผู้ส่งผู้ตัดผู้ติดต่อผู้ค้าระบบ โลจิสติกต่างๆมันครบวงจรหมดแล้ว ไม่มีทางที่จะหยุดแล้วไม้ที่จะตามมาและถูกออเดอร์ต่อจากไม้พยุงก็คือไม้ประดู่ และถ้าเป็นประดู่ถูกออเดอร์เมื่อไหร่นะครับ สภาวะกึ่งทะเลทรายจะมาเยือนภาคอีสานทันที เพราะว่า ไม้ประดู่ไม่เหมือนไม้พยุง ตรงที่ว่าไม้พยุงเนี่ยมันจะขึ้นจุดนี้ต้นหนึ่งต้นหนึ่งต้นหนึ่งห่างไกลห่างกัน ลิบลับฉะนั้นพวกที่ตัดไม้พยุงจะมีฝ่าย survey ก็คือไปหาก่อน นะครับไปหาแล้วก็กลางคืนชุดตัดค่อยมาชุดขนค่อยมา แต่ว่าไม้ประดู่ไม่ใช่อย่างนั้นไม้ประดู่จะขึ้นกันเป็นกลุ่มเป็นชุดเป็นก้อนเป็นแผง ตัดไม้ประดู่เมื่อไหร่นะครับไม่ต้องเซอร์เวย์ไม่ต้องเดินหาลงที่เดียวได้ทั้งแถบ แล้วเมื่อป่าหายเป็นทั้งแถบแล้วเนี่ย พืชเศรษฐกิจก็ตามมาข้าวโพดเอยยางเอยหรืออะไรต่างๆ ก็จะกลายเป็นพื้นที่เกษตรกรรมไป ผมต้อง ขอโทษธรรมชาติไปล่วงหน้านะครับถ้าเกิดว่าสิ่งที่ผม นำกลับไปมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ หรือผมไม่สามารถ ช่วยเหลืออะไรได้มากกว่าไปกว่านี้ ผมต้องขอโทษด้วย นะครับสิ่งที่ผมทำได้ในฐานะศิลปิน ก็ทำได้แค่นี้แหละ ทำได้แค่นี้จริงๆ